เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับ วันนี้มาพูดถึง ตัวหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในกาวซี่นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมนี่เป็นเฟสหนึ่งนะครับผมสำรวจ LightLink นะครับผม LightLink นะครับผมก็ถือเป็นอันหนึงที่เป็นประสบการณ์อันดีนะครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากได้รางวัลนะครับผมกับ AirDrop นะครับผมเฟสหนึ่งใน community นะครับผมซึ่งวิธีการก็ไม่ยากจนเกินไปนะฮะวิธีการก็มีวิธีการดังต่อไปนี้นะครับผมแค่เข้าลิงก์เข้ามานะครับในแคมเปญนะครับผมแล้วก็กดเคลมนะครับผมในส่วนที่คุณสามารถเคลมได้นะฮะคุณเคลมไปก่อนนะครับผม แตกต่างนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่ ยังไม่ได้สมัครนะครับผมหรือยังไม่ได้มี ตัวกาวซี่นะครับผมวิธีการก็ไม่ได้ยากนะฮะ ผมเชื่อนะครับผมว่าทุกคนทำได้นะครับผมคือคุณมีกาวซี่ Passport Holder นะครับผมคือไป มิ้นมานะครับกาวซี่ score นะครับผมไป อัปเดตมานะครับผมซึ่ง เราเลือกได้ที่กาวซี่ ID นะครับผมมันจะมีพาสปอร์ตนะครับผมอันหนึงแล้วก็เว็บ3 score อันหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าคุณมีตัวเว็บ3 score นะครับผมคุณก็จะ ได้สกอร์มานะครับผมคือต้องไอ้นี่นะฮะมันจะมี get to smart balance credit นะครับผมสามารถเก็บมาได้นะ หรือคือถ้าคุณมีพาสปอร์ตนะครับผมไอตัวเนี้ยนะคุณก็สามารถที่จะมิ้นได้เลยนะครับผมแต่ถ้าคุณไม่มีคุณก็ไปมิ้นฟรีเอานะครับผม ไปมิ้นเสียตังค์เอานะครับผมซึ่งก็จะเป็นยืนยันตัวบุคคลนะครับผมว่าคุณเป็นคนจริงๆนะครับผมไม่ใช่เอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวนะครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับคุณก็มาเข้าส่วนลิงก์นี้นะครับผมแล้วก็เก็บ Community นะครับผม AirDrop Proof นะครับผมตัว Gitcoin Passport Score นะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่สามารถเก็บได้นะอันนี้ผมเคยทำไปแล้วนะครับในคลิปนะครับผมก็ไปดูกันได้ ต่อมานะครับผม LightLink นะครับผม X Red One Village นะครับผม Arena นะครับผมก็สามารถที่ไปจอยได้นะอันนี้มันจะมีการไปจอยนะครับผมในส่วนของ point แต่ละ point นะครับผมเพื่อจะเก็บนะครับผม วิธีการง่ายๆฮะเรากดเข้าไปในคลิกลิงก์นะครับผมแล้วก็จะมี Red Valley นะครับผมหมู่บ้านเลือดนะฮะ ถามว่าเราเก็บทุกอันไหมนะครับผมหรือว่าเราต้องเล่นทุกอันไหมนะครับผมก็ มัน ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะนี่บอกไว้ก่อนนะครับผม นี่เราโหลดเกมมาเล่นได้นะครับผมโหลดมาเล่นได้เลยนะฮะในส่วนของ ไอ้นี่นะ ทัวร์นาเมนต์ Red Valley คือจะมีมันมีให้ร่วมนะครับผมตั้งแต่วัน ที่ 6 7 8 9 นะครับผมซึ่ง เราไม่ทันนะฮะเราก็อะไรที่ไม่ทันเราก็อย่าไปสนใจมันนะครับผม กด play now ได้นะฮะเนี่ย exit tournament ใช้เวลานิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่เล่นในอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ ลองมาดูได้นะฮะ Weekend Warrior แล้วก็ต่อมานะครับผมนี่ ก็จะเป็น LightLink นะครับผมทัวร์นาเมนต์นะฮะ เราเข้าไปนะครับผมเพื่อจะไปเก็บ NFT นะครับผมแต่ละอันนะฮะวิธีการก็ไม่ยากฮะกดไลค์ Enter เข้าไปในอีเวนต์นะครับผม กดชื่นชอบกดติดตามนะฮะให้เรียบร้อย แล้วก็อ้างอิงทวิตนะครับผมคือจริงๆแล้วมันก็มีตัวโพสต์อยู่แล้วนะครับผมเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ถ้าตัวไหนที่มันยังไม่สามารถโหลดได้ reload ได้นะครับผมก็ ลอง recheck กันก่อนนะครับผมว่ามันพร้อมที่จะทำไหมนะครับผมเพราะบางอันมันอาจจะต้องใช้เวลาในการทำสักนิดหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีหลาย ๆ ตัวนะครับผมอย่างตัว Finance นะครับผม Decentralized Finance ก็มีการ swap นะครับผมในเครือข่ายนะครับผมก็ swap Ethereum นะครับผมแล้วก็ USDC นะครับผมเป็น value นะ ไม่อันนี้ไม่ยากนะครับผมแล้วก็ swap แล้วก็ add นะครับผมใน pool นะฮะ มันจะมีบังคับเงื่อนไขนะครับ10 USDC นะครับผมก็ลองไปดูกันได้ ตัว test นะครับผมก็มีตัว Bit Token นะครับ Ethereum นะครับผมเป็นไอตัวนี้น่าจะทำได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็น Ethereum Goerli นะครับผมก็คือ testnet นะครับ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาต recheck ก่อน เรา retest ได้เลยนะครับผม transfer testnet Pegasus นะครับผม อันนี้ bridge นะ bridge ข้ามสายนะครับผม ก็ลองดูได้ก็โอ้เร็วอยู่นะผมว่า นี่ก็ถือว่าเร็วระดับหนึ่งนะครับผม แล้วก็มิ้นนะครับผม Pegasus ออกมานะครับผม mint pad mint pad อันนี้ connect MetaMask Switch Blockchain นะครับ อันนี้เป็น หลังจากที่เรา ไอ้นี่นะครับ Active เดี๋ยวนะ Switch ได้ปะ เดี๋ยวนะมันใช้อะไรอะใช้ chain อะไรอะ LightLink เหรอ อ๋อ ใช้ LightLink เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น LightLink Pegasus นะครับผมเพื่อที่จะรับนะฮะ ไม่ใช่ทุกอันนะครับผมที่เราทำปุ๊บเราเสร็จทันทีนะครับ ต้อง บางอันอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับผม หรืออาจจะต้อง reload นะครับไอตัวมิ้นก็แค่เปลี่ยนนะครับ เป็น ส่วนของ Pegasus นะครับผม search หาเอานะฮะ Pegasus Pegasus ไม่มีขึ้นว่ะ เดี๋ยวนะ อาจจะต้อง เข้าตรงทาง bridge นะครับผมเพื่อที่จะหาตัว Pegasus มานะครับผม นี่ เสริมนะฮะ add เข้าไปสวิตนะครับผม อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งวิธีการที่ทำง่ายๆนะฮะไม่ยาก แล้วก็ start mint นะฮะ ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวรอตังค์ก่อน ก็รอโหลดไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็นี่ครับ visit about page นะครับผม คราวนี้เข้าไปตรงๆครับ ไม่ได้มีอะไรยากครับ เข้าไปใน LightLink เพื่อที่จะ รับ point คือถ้าหน้าเว็บมันไม่มีอะไรอัปเดตนะครับผม หรือมันไม่หมุนให้เรานะฮะ เราก็ restart อีกทีนะครับผม เดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นมาให้เรานะครับผม ช้าสักนิดนึงนะครับผม แต่ก็ มีขึ้นมานะฮะ ไม่ต้องกังวลไปนะครับผม กด follow นะครับผม ปกติ เอาจริงผมค่อนข้างเชื่อนะครับผมว่าหลายๆท่านนะฮะทำได้ง่ายมาก ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะ เพราะว่า มัน เป็น ระบบนะครับผมที่บังคับให้เราทำนะฮะ ใช้คำนี้ดีกว่านะฮะ แน่นอนนะครับผมว่าสำหรับ ตัว อ้างอิงนะฮะ เราก็ทำในขั้นตอนที่เราสามารถทำได้นะเพื่อความรวดเร็วนะครับผม อ้าวชิบหายแคมเปญ LightLink กู โอเค กลับมาที่เดิมละ Community Airdrop นะครับผมก็อย่างที่บอกนะครับ เพราะว่านี่เป็นโอกาสอันนึงนะครับผมที่จะได้ Airdrop นะครับผมจากตัว Point นะครับผมที่เกิดขึ้นนะฮะนี่มี Referral Share Campaign ด้วยนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่ อยากจะมาร่วมสนุกกันนะครับผมแล้วก็มาร่วมเล่นนะฮะก็มาดูกันได้นะครับผมนี่ก็ไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ตัว วิธีการในการทำนะครับผมก็ถือว่าง่ายมากๆนะครับผม เข้าไปใน Discord ด้วยนะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมก็ ถ้ามีอะไรทำง่ายๆเราก็ทำกันนะครับ PYDUNC เรียบร้อยฮะวิธีการไม่ยากครับผม follow เรียบร้อย ถ้าเรารีนะครับผมแล้วมันไม่ขึ้นนะฮะเราก็วิธีการก็ง่ายๆครับกด restart ใหม่นะครับผม F5 นะฮะ จอยกลุ่ม คลิก woman อ๋อ captcha อยู่ไหน capture ขออนุญาตนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ